ผมวิชัย ภคภูมิวิสุทธิ์ครับ เป็นชาวไร่จังหวัดกำแพงเพชร มีพื้นที่ปลูกอ้อยก็ประมาณ 3,000 ไร่ จัดการในไร่อ้อยสมัยก่อนเราก็ใช้คนใช่ไหม คนก็ต้องใช้เยอะ แต่ก่อนนี้ผมใช้คนประมาณ100คน ผมก็ใช้โดรนเนี่ยแทนคนเนี่ยประมาณ 80% ละ งานในไร่นี่ใช้จะโดรน เรื่องฉีดยาคุมในไร่อ้อย ฉีดยาคุมอ้อยปลูกใหม่ ใช้โดรนหมด อ้อยตอก็ใช้โดรน แต่ยาเนี่ยเราต้องเลือกยาให้มันถูกกับโดรน เพนดิดเนี่ยตัวที่เป็นฟิล์มเนี่ยมันจะดีมันไม่มีกลิ่น คนงานชอบประสิทธิภาพของยานี่มันเปอร์เซ็นต์สูงกว่า ยาน้ำที่เป็นน้ำมันนะแต่ก่อนมันใช้แบบสูตรน้ำมันใช่ไหม เลยตอนหลังนี้ก็เลยเป็นเนื้อมันจะเป็นฟิล์มแบบล้างได้เช็ดออกได้เพราะโดนเราฉีดไปแล้วเนี่ย มันก็ติดมีเหลืองแต่ว่ามันเป็นเหลืองแบบเหมือนละอองฝุ่นไปติดตัวโดรนแล้วเราก็ล้างเช็ดออกสะอาดได้ ก็จะไม่กระทบ การสูญเสียของโดรนว่า เป็นสีแล้วล้างไม่ออกแล้วเราก็ฉีดได้เนื้อที่ได้มากกว่าถ้าเราใช้โดรนเนี่ยโดรนนี้เราจะกำหนด10 ไร่มันก็10 ไร่เป๊ะแต่ถ้าใช้คนฉีดนะ10 ไร่อาจจะเหลือ6 ไร่ แต่นี้ใช้โดรนเนี่ยเราก็เลยได้ลดต้นทุนไงต้นทุนทั้งลดค่ายาเราก็ใช้น้อยลง ต้นทุนในลดค่าแรงงาน ออกโดรนมาปีหนึ่งก็คุ้มค่าแล้ว ก็ตอนนี้ผมออกโดรนมา2 ปีนี่ผมฉีดถ้าคิดพื้นที่ฉีดแล้วก็ประมาณ2 ปีนี่10,000 กว่าไร่ละ บาก้ากับชาวไร่นี่เหมือนคู่กันมาเลย <laughs> เหมือนพี่น้องกันเลย คุยกันได้อะไรกันได้อะไรอย่างเงี้ยบาก้านี่มันให้ความมั่นใจเราสูง ยาตัวใหม่มาเขาก็มาทดลองให้เราคุณสมบัติดีไม่ดีเขาก็จะมาทดลองกันดูก่อนมาแนะนำกันใช้ชาวไร่ก็เหมือน เพื่อนคู่คิดที่ปรึกษาที่ดี กับบริษัทบาก้านะบาก้านี่จริงใจ 100%